ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยจะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา ครับสำหรับเลขลาวพัฒนาเนาะครับเนาะในงวดที่ผ่านมาวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนาเลขที่ออก เจ็ดหกศูนย์สองหนึ่งศูนย์ ล่าง ศูนย์สอง ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่โชคมาเนาะครับเนาะก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่ยังบ่ทันได้โชคได้หมานกันเนาะครับเนาะเข้ามากันแล้วก็อย่าลืมครับกดติดตามให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวยกันเอาไว้เพื่อพี่น้องจะบ่ได้พลาดคลิปตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะที่ทั้งช่องนำมาลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนได้ติดตามได้รับชมกัน ครับขออนุญาตนะครับเนาะครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมที่ต้องการเข้ากลุ่มหวยลาวพัฒนาครับผมห้าน้อยครับ ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องครับ ไอ ดี ไลน์ ครับผม ศูนย์ เก้า แปด เก้า เก้า หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ แปด ครับผมครับเขาฟรีครับพี่น้องครับสำหรับพี่น้องที่ต้องการนะครับเนาะครับเข้ามาครับผมพอได้เสี่ยงโชคเสี่ยงทายกันทุกมือกะ ห้าน้อยครับพี่น้องครับมีพี่น้องได้ทุกมือเนาะครับเนาะครับสำหรับครับผมคลิปนี้ครับทั้งช่องจะพาพี่น้องมาติดตามเนาะครับเนาะตัวเลขแนวทางของอาจารย์เอกครับผมครับซึ่งในงวดที่ผ่านมาครับผมเพิ่งลงเป็นครั้งแรกนี่คือครั้งที่สองนะครับเนาะครับอ่ะ ครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับผมครับ วันนี้คือหลุดไปเนาะพี่น้องครับ บ่เป็นหยังครับผมครับมาเบิ่งเนาะครับเนาะสำหรับงวดนี้ครับพี่น้องเข้ามาแล้วอย่าลืมเนาะครับเนาะครับกดติดตามเอาไว้ครับผมครับตัวเลขแนวทางแต่ละสำนักแต่ละครูบาอาจารย์กะบ่ธรรมดาเด้พี่น้องครับเบิ่งแต่หนึ่งเทีเดียวบางครั้งเนาะครับเนาะครับ มันก็บ่แม่นว่าหลุดเฉพาะเพิ่นมันก็หลุดหมดทุกๆสำนักหลายสำนักที่หลุดครับพี่น้องครับ ก็เข้ามาเบิ่งเนาะครับเนาะให้โอกาสกันครับผมให้โอกาสตัวเองนำแหละพี่น้องครับมันบ่แน่เพื่อตัวเลขแนวทางของครูบาอาจารย์เพิ่นเข้านี่ก็เต็มๆนี่เฮ็ดใดเฮาก็สิเสียโอกาสเพียงผู้เดียวเนาะครับเนาะ ครับสำหรับเลขลาวพัฒนาครับพี่น้องในงวดที่จะถึงครับผมวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนา ครับสำหรับคลิปนี้จะพาพี่น้องนะครับเนาะมาติดตามตัวเลขแนวทางครับผมของอาจารย์เอก ครับก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณครับผมไปยังเนาะครับเนาะอาจารย์เอกครับผม ที่กรุณาตัวเลขแนวทางครับผมให้มายังช่องของบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวยครับผมครับสำหรับงวดนี้ขอให้เข้าปังๆเด้อครับผมให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เฮกัน ครับมาเบิ่งในส่วนของเลขวิ่งกันเนาะพี่น้อง บนล่าง วิ่งรูด ครับวันนี้อาจารย์เด่นใหม่เพียงตัวเดียวครับพี่น้องครับเจ็ดตัวเดียวเลยเนาะครับเนาะครับบ่ควรพลาดครับผม เลขวิ่งเด่นๆแบบนี้เนาะครับเนาะ ครับมาเบิ่งในส่วนของตัวเลขจับคู่กันเลยครับพี่น้อง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แปดสาม แปดสี่ แปดห้า หกสาม หกสี่ หกห้าครับพี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อครับ ตัวเลขที่ครับผม เพิ่นเฮ็ดตามสูตรเนาะครับเนาะครับตัวเลขจะไล่กันในลักษณะนี้ครับพี่น้องครับเพราะว่าเพิ่นจะบ่ตัดเอาตัวใดตัวหนึ่งมาโอกาสออกโอกาสถือก็มีสูงครับผมครับตัวเลขไล่กันลักษณะนี้ครับพี่น้องมาเบิ่งนะครับเนาะในส่วนตัวเด่นๆครับท่านอาจารย์เพิ่นเด่นมาที่เจ็ดครับพี่น้องตัวเลขที่ติดเจ็ดก็จะมีเจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้าครับสำหรับตัวรองก็จะมีแปดสาม แปดสี่ แปดห้า หกสาม หกสี่ หกห้าครับผม ครับฝากกันเอาไว้ครับผมกับตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะลาวพัฒนาครับอาจารย์เอก ครับตัวเลขแนวทางครับผมเอามาฝากกันครับขออนุญาตนะครับเนาะปรับมุมกล้องให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้แคปหน้าจอกัน ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมที่กำลังติดตามรับชมกันอยู่ในขณะนี้ครับ แคปหน้าจอกันครับพี่น้องครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับเนาะแคปเสร็จอย่าลืมเอาไปเทียบเคียงกันนะครับเนาะครับกับตัวเลขแนวทางของอาจารย์อื่นๆกันครับผมครับเพื่อหาตัวเด่นๆเน้นๆกันนะครับเนาะครับซึ่งตัวเลขครับผมครับกะ ถือว่าครับผมถ้าพี่น้องเอาไปเทียบเคียงหรือว่ารอเบิ่งครับผมครับสรุปตัวเลขแนวทางนะครับเนาะครับพี่น้องจะเห็นว่าครับ มีตัวเลขที่ชนกันครับสำนักที่เพิ่นเข้าโดยซ้ำในงวดที่ผ่านมาครับผมครับ ครับ ของอาจารย์เอกเนาะครับเนาะครับพี่น้องก็รอเบิ่งหรือว่าจะเอาไปเทียบเคียงเองก็ได้ครับพี่น้องครับขึ้นอยู่กับพี่น้อง เอฟ ซี ครับสำหรับตัวเลขเป็นเพียงแนวทางฝากพี่น้องเอาไว้ครับผมพิจารณากันเบิ่งเนาะครับเนาะครับ สำหรับครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่ครับผมรับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่ครับเห็นว่าคลิปดีและมีประโยชน์เนาะครับเนาะก็อย่าลืมครับพี่น้องกดติดตามกันเอาไว้เนาะครับเนาะครับขอคนละหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์ครับขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับถ้าพี่น้องบ่แชร์บ่ไลค์ให้เนาะครับเนาะครับกะบ่มีไผเห็นในพี่น้องครับมีแต่พี่น้อง เอฟ ซี นี่แหละครับพี่น้องครับท่านใดที่พอมีเวลาครับกะแล้วแต่เนาะครับเนาะพี่น้องกรุณากะถือว่าครับขอบพระคุณพี่น้องทุกคู่ทุกคนครับที่กรุณาครับผมครับกับบ่าวแหลมเนาะครับเนาะครับช่องน้อยๆครับผมจะเติบโตได้จะใหญ่ได้ก็ขึ้นอยู่ในปลายนิ้วของพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับกะ บ่รู้บ่เห็นแต่ขอกราบขอบพระคุณครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ที่กำลังรับชมและค่ะผู้เพิ่นมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทุกๆคนครับผมครับให้มีสุขภาพแข็งแรงครับผม ครอบครัวสุขภาพสมบูรณ์ครับผมหาเงินกายโชคโชคมันมันร่ำร่ำรวยๆเรื่องสุขภาพก็ขอให้สุขภาพดีตลอดกาลตลอดไปนะครับเนาะ ครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับพี่น้องมักตัวใดชอบตัวใดอย่าลืม คอมเมนต์กันเข้ามาครับผมครับเอาไว้ให้ผู้เพิ่นครับผมบ่รู้ว่าจะเอาตัวใดเนาะครับเนาะอย่างน้อยๆครับเกิดหน้าเทียมมันเข้าเฮาก็ได้วิทยเป็นบุญเป็นกุศลเนาะครับเนาะถือว่าเป็นวิทยาทานครับผมให้กับผู้เพิ่นบางคนเพิ่นบ่รู้เด้พี่น้องครับคนเฮานี่แตกต่างกันครับอยากได้อยากลองแต่ว่าบ่รู้ว่าครับเลขลาวนี่คือหยังโดยซ้ำครับบางท่านเนาะครับเนาะครับเข้ามาเห็นหลายๆท่านครับเข้ามาเพิ่นก็บ่ค่อยรู้หยังซะเลยแต่ว่าเฮาครับผู้จังซั่นแล้วควรใส่ใจเพิ่นครับ นี่แหละพี่น้องเพิ่นถึงบอกว่ามนุษย์นี่เป็นสัตว์สังคมเนาะครับเนาะครับต้องดูแลเพิ่งพาซึ่งกันและกันครับบ่มีมนุษย์ตนใดที่สามารถอยู่ได้โดยตนเองครับผมเพราะว่าหยังครับมือหนึ่งครับผมเพิ่นเกิดมาเนาะครับเนาะเพิ่นก็ต้องใหญ่ครับ มือหนึ่งครับเพิ่นก็ต้อง แก่ชราลงไปครับ ลองคิดเบิ่งว่าครับถ้าเพิ่นอยู่คนเดียวในช่วงที่แก่ชราครับ เป็นไปบ่ได้ที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างดีต้องมีลูกมีหลานเนาะครับเนาะคอยดูแลครับผมครับเชกเช่นเดียวกันกับครับพืชหรือสัตว์เนาะครับเนาะทุกๆชนิดครับผมครับก่อนที่จะจากไปครับทุกๆอย่างครับผมสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันครับผมถ้าเราศึกษานะครับเนาะเราจะรู้เลยว่าครับคือการดำรงเผ่าพันธุ์ครับผมการรักษาซึ่งเผ่าพันธุ์ของตัวเองเอาไว้ครับ อ่ะยาวแล้วพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับผมกะขอบพระคุณพี่น้องทุกคนทุกคนนะครับเนาะที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมครับสำหรับตัวเลขสำหรับแนวทางฝากเอาไว้ครับพี่น้องของอาจารย์เอกครับผมครับสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนครับก่อนจากกันครับผมครับขออำนวยอวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนโชคหมานร่ำรวยถูกหวยกันหมดทุกคู่ทุกคนในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับเลขลาวพัฒนาตัวเลขแนวทางของอาจารย์เอกครับผมครับสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม